ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก นำโดยคุณกฤต สุวรรณวิไลกุล ประธานคณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยพันธมิตรร่วมกันจัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีถึง สาม รางวัล อาทิรางวัลคุณค่าแห่งบุคคล กินรีทองมหาชน ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโครงการยกย่องสร้างสรรค์คนดีต้นแบบของสังคมไทย รางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสู่มาตรฐานโลก Global Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด และรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี หรือ Asia Best Seller Award ไปเมื่อ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานกิจกรรมลอยฟ้าชั้น สิบ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ รัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโร เป็นประธานในพิธี และหนึ่งในบุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลกินรีทองสาขาผู้บริหารดีเด่น คือคุณดาวนี่ นภัสสร หนูทองแก้ว ซี อี โอ Vitamin C JITTRA ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเธอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนี่นะคะนภัสสรเป็น ซี อี โอ แบรนด์ Vitamin C JITTRA ค่ะ ก็จะเกี่ยวกับโลชั่นเกี่ยวกับบำรุงผิวกายค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่รับรางวัล
รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นเกียรตินะคะสำหรับรางวัลในปีนี้นะคะ
ค่ะ พูดถึงจุดเด่นของวิตามินในแบรนด์หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นก็คือของเราจะเป็นวิตามินนำเข้านะคะ จากประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการไปสร้างคอลลาเจนให้กับผิวกายของเรานะคะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ในมนุษย์ของเราก็คือต้องการคอลลาเจนในการไปช่วยให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงขึ้น แล้วก็ดูมีความเปล่งปลั่งแล้วก็ผิวใสขึ้น ผลที่ตามมาก็คือจะบำรุงให้ผิวของเรานะคะ ใสขึ้น แล้วก็ดูให้แบบผิวของเรามีความชุ่มชื้นขึ้นด้วย
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการบำรุงผิวกับคอลลาเจนคะ
ทำไมถึงเลือกนะคะ เพราะว่าอ่าเริ่มจากตัวของดาวนี่เอง เมื่อก่อนก็คือผิวจะมีความคล้ำ แล้วก็ไม่มีความชุ่มชื่นเลย จะเห็นความแห้งกร้านขึ้นมา ก็เลยเลือกที่จะอ่านำวิตามินซีเข้ามา เพราะว่าจริงๆแล้วในงานวิจัยก็คือว่าวิตามินซีเป็นสิ่งสำคัญของร่างกายของเราที่ไม่สามารถขึ้นสร้างขึ้นเองได้ ก็เลยเลือกที่จะทำวิตามินซีขึ้นมา
อย่างงี้ติดตลาดไปยังกลุ่ม เอ อี ซี บ้างคะ
เริ่มมีเข้าไปที่สปป.ลาวแล้วก็มีมาเลเซียค่ะ
ค่ะ ค่ะ feedback ดีไหมคะกับ
อ่าตอนนี้กำลังโอเคอยู่ค่ะ ที่จะเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
เริ่มมีตัวแทนที่จะทักมาสอบถาม เริ่มที่จะมีการปูพื้นขึ้นเข้ามาค่ะ
อย่างงี้สมมุติว่าถ้าใครอยากร่วมเป็น partner หรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อเข้ามาที่นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ Facebook ณภัสสรหนูทองแก้ว N A P A T S O N แล้วก็เว้นวรรค N U T O N G K A E W นะคะ เป็นเฟซของดาวนี่เองค่ะ